เรื่องเล่ากล่อมนอนเป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller ได้ทำขึ้นมา เพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจ การใช้ชีวิตที่ผมได้มาจากการอ่านหนังสือหรือบทความดีๆ ผมจะนำเรื่องราวที่ได้มาเล่าให้กันฟังในแบบที่ฟังสบายๆกันก่อนนอนนะครับ หรือคุณฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีมากๆครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า การตัดสิน บนหมู่เกาะที่สงบเงียบทางตอนใต้ของประเทศหนึ่ง มีประชากรอาศัยอยู่ไม่มากนัก หนึ่งในนั้นมีชายผู้สมถะเรียบง่ายคนหนึ่ง ที่เพิ่งย้ายมาอาศัยอยู่ที่กระท่อมเล็กๆ ซึ่งติดอยู่ริมทะเล ในทุกๆเช้าเขาจะเดินออกไปที่ชายหาดเพื่อทำกิจวัตรประจำวันของเขา นั่นก็คือการนั่งสมาธิและออกกำลังกายริมชายฝั่งทะเล แต่ในวันนี้ขณะที่เขากำลังเดินไปที่ชายหาดนั้น เขาก็มองเห็นชายคนหนึ่ง นอนทอดกายอยู่บนหาดทราย โดยเอาหัวของเขาหนุนที่ตักของผู้หญิงคนหนึ่ง เสื้อผ้าของชายคนนี้ดูมอมแมม และข้างๆที่เขานอนอยู่นั้น ก็มีขวดเหล้าหลายใบกองอยู่กับพื้น เมื่อชายสมถะเห็นเช่นนี้ เขาก็เกิดความเวทนาสงสาร เขาคิดในใจว่า ช่างเป็นเวรเป็นกรรมของเจ้านี่จริงๆ แทนที่เช้ามาจะเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ แต่กลับดื่มจนเมาไม้หมดท่านอนอยู่บนตักของผู้หญิง นี่แหละนะ คนติดเหล้า ชายสมถะเดินไปและไปทำกิจวัตรประจำวันของเขาเหมือนที่เคยทำ และไม่กี่นาทีต่อจากนั้น เขาก็ได้ยินเสียงคนร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ เขาจึงรีบหันไปหาต้นเสียงของคนคนนั้น จึงเห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งกำลังจะจมน้ำ ชายสมถะจึงรีบวิ่งไปเพื่อจะช่วยเหลือเด็กคนนั้น แต่ขณะที่เขาวิ่งไปนั้น ก็เห็นชายขี้เมาที่หนุนตักผู้หญิงคนนั้นตื่นขึ้น และชายขี้เมาก็รีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว เพื่อไปช่วยเด็กน้อยที่กำลังจะจมน้ำชายขี้เมารีบลงน้ำไปช่วยเด็กน้อยโดยไม่ลังเลใดๆ และในที่สุดเขาก็ช่วยเด็กได้สำเร็จ เมื่อชายสมถะเห็นการกระทำของชายขี้เมาเช่นนี้ เขาจึงเกิดความสับสน เขาไม่รู้ว่าสรุปแล้วชายคนนี้เป็นคนขี้เมาหรือเปล่า ด้วยความสงสัยเขาจึงเข้าไปถามชายขี้เมาว่า ท่านเป็นใครกัน ข้าไม่เคยเห็นท่านแถวนี้มาก่อนเลย ชายขี้เมาในสายตาของเขาหันมาตอบว่า ข้าเป็นชาวประมงน่ะ ข้าออกหาปลาอยู่บนเรือนานหลายวัน ข้าไปมาทั่วทุกที่ และวันนี้ก็เป็นวันที่ข้าได้กลับขึ้นฝั่ง มาหาแม่ข้าที่บ้าน เพื่อนำเงินที่ได้จากการขายปลามาให้กับแม่ ท่านรู้ไหม วันนี้ข้าเหนื่อยมากจริงๆ เพราะมรสุมทางทะเลที่หนักหน่วง พอขึ้นฝั่ง แม่ข้าจึงมาหาและนำอาหารกับน้ำมาให้ ชายสมถะยังคงสงสัยและถามกลับไปว่า แต่เมื่อครู่นี้ที่ข้าเดินผ่าน ข้าเห็นเหมือนท่านกำลังเมาไม้ ข้างกายก็มีแต่ขวดเหล้าอยู่ ชายชาวประมงยิ้มและตอบกลับเขาไปว่า แม่ข้านำน้ำมาให้ข้าต่างหากล่ะ เวลาที่ข้าหาปลามานั้นก็มักจะมีขวดต่างๆแบบนี้เป็นขยะอยู่ที่ก้นทะเล ในขณะที่ข้าจับปลามา ข้าก็เลยเก็บพวกขวดที่เป็นขยะเหล่านี้มาด้วย ส่วนแม่ข้าก็จะนำไปทำความสะอาด และเอากลับมาใช้ประโยชน์อีก แม่ข้ามักจะเป็นห่วงข้าเสมอ เวลาที่ข้าออกทะเล วันนี้คงรู้ว่าข้าเหนื่อยมาก นางจึงมารอข้าแต่เช้า เพื่อเตรียมอาหารให้ เมื่อครู่ข้าทานจนอิ่ม เลยเผลอหลับบนตักของนางน่ะ แต่ตอนนี้ข้ารู้สึกดีขึ้นแล้ว ข้าขอตัวไปหาแม่ข้าก่อนนะท่าน เมื่อชายชาวประมงเดินจากไป ชายสมถะก็อยู่กับความเงียบงันในใจของเขา พร้อมกับความรู้สึกผิดที่เขาได้ตัดสินชายคนนี้ เพียงภาพลักษณ์ภายนอกที่เขาเห็น ทั้งๆที่เขาไม่เคยได้รู้จักชายชาวประมงคนนี้มาก่อนเลย และบทเรียนในเรื่องนี้ก็ทำให้เขาได้รู้ว่า ต่อไปนี้เขาจะไม่ด่วนตัดสินผู้ใดจากสิ่งที่เห็นเพียงภาพลักษณ์ภายนอก เพียงด้านมุมเดียว และโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดของเรื่องราว ซึ่งบางครั้งเราอาจคิดว่าเราเข้าใจ เรารู้ แต่ความเป็นจริงนั้น เราอาจจะไม่รู้อะไรเลย อย่าตัดสินใครเพียงเพราะสายตาแรกที่เรามองเห็น อย่าตัดสินใครหากเราไม่รู้จักเขาอย่างลึกซึ้ง อย่าตัดสินใครเพียงเพราะการกระทำของเขาที่เราก็ไม่รู้เหตุผล เมื่อเรากำลังตัดสินคนอื่น เราก็กำลังตัดสินตัวเองด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆ จะสามารถพัฒนาตัวของเราเป็นคนที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนมีพลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ